ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อน ร่างกายมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้ยมือมันอ่อนแรง ผมหยิบปีก
โอ้ยใจเย็นพี่
ผมหยิบขี้กิน
อะไรเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย
ผมหยิบขี้กิน
คุณไม่ใช่ไปช่วยผมรู้จัก
ผมหยิบขี้กิน
คุณเป็น AI มัน AI ทุกคนคุณไม่ช่วยผมรู้จัก
บ้า
อุ้ยหมาป่ามาแยงนั่นนะอ๋อตกใจเลย
บ้าบ้าบ้า บ้า
บ้านผมเห็นหมาป่าเป็นบ้านผมก็หนักแล้วว่ะ
บ้า
อาการน่าจะหนักพอๆไปช่วยแล้วแหละ ผมเห็นหมาป่าเป็นไอ้รั้ว กำแพงหินน่ะ เนี่ยนึกจะไปเก็บของที่คือเกือบแล้วเกือบโดนหมาป่ากัดแล้วแหละ อาการผม แล้วว่าเด็กคนที่สองมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมไม่ผิดมันอยู่ฝั่งนี่ไม่ใช่เหรออยู่ฝั่งนู่นเลยฝั่งนู่นเลยฮะ
คุณหลอนวะ
โอ้ แม่วันคนเราไม่ผิดพลาดกันมั่งผิดพลาดกันมั่งไปช่วย นี่ใส่เข้าไป
สิบดิ
DVD นี่ อุ้ยมันมาไม่อย่างเงี้ย ทำไรเนี่ย นี่ผมคราฟเตียงได้ไหมเพิ่มวันเนี่ย
ครับเจเรื่องของคุณ ผมไม่ต้องการนอนแล้ว
นี่ผมเอ้ยเราคราฟนี่ได้เลยผู้ช่วย เราคราฟสิ่งนี้ได้อยู่นะ ไออะไรอ่ะ ตัวอันที่สองอ่ะ
ครับเจเรื่องของคุณ
แต่ว่ามันแพงอ่ะกูคิดว่าไงอ่ะ
ครับอะไร
ใช้เหล็กตั้ง20อันอ่ะ
ไม่ใช่เด็กผม
โอ้เหล็กผมว่ะโคตรเท่ผมซื้อไปแล้ว นี่เตียงใหม่ไปช่วย ไม้น่าเอานะน่าใช้นะ
ไม่ใช่เจ
ไม้นี่น่ากินได้หมดเลย เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคุณไปช่วยผมตัดไม้ที่ไอ้ ตรงนู้นไหม
ผมกำลังทำฟาร์มไม้อยู่
ทำไหน ธุรกิจพันล้านคุณอยู่ไหนนี่โอ้โหธุรกิจพันล้านเลยเหรอ
ใช่
น่าสนใจนะเนี่ยเว้ยอุ้ย ไม่เก็บเอือ
ผมเก็บ
ทำไมคุณไม่เก็บเอือ
ขี้ อยู่
เก็บอือมั่งดิ ดูดิ ไม่เห็นเติมไฟเลยนั่งปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็เน่าหรอก รู้ไหมว่าอือนี่ทำมาจากอะไร
ขี้
อาหารคุณกินได้มันกินได้มันแค่เหลวเข้าใจไหม
ขี้ ขี้ ขี้หมา
ไม่พูดจะเอาแต่ขี้เลยไง
<laughs> ขี้ อิว
เฮ้ยคุณซื้อนี่เหรอโคตรสวยแล้วเนี่ย สวยแล้วเนี่ย ทางบ้านจะไม่มีไฟ
ใช่
เจ๋งดีว่ะ ก็เจ๋ง
เดินผมเดิน
ไป ช่วยผมตัดไม้ได้ไหม
ค่ะ
ไปตัดไม้ตรงเนี้ยแถวนี้เลย
กินข้าว
ได้ไม้เยอะ
กินข้าวอยู่
โอ้ยกินข้าวอย่างเดียวเลย
อย่าหยุดเวลาการกินข้าวของผม
คือผมชอบไอ้ตรงนี้นะเพราะว่ามันมีม้าเยอะมากเลยนะ
มาแล้วจะโผล่
ตรงโซนหิมะ
มาแล้ว
ม้าเยอะจริงอ่ะ แล้วก็เยอะเป็นว่าเล่นเลยแหละ ผมชอบนะมันต้นไม้เยอะ ที่มันเยอะก็เพราะเราไม่หันเข้าไปด้วยอ่ะ
มาแล้วจะโผล่ มาแล้วจะโผล่
เพราะผมไม่ค่อยจะอยากเข้าไป ในนั้นเท่าไหร่อ่ะในนั้นมันน่ากลัวนะเพราะ เนื่องจากว่าเราจะโดนสัตว์ร้ายกระฆ่าเราได้
เพราะว่ามันบิดขวาบิดซ้ายบิด
สัตว์ร้ายจะขย้ำคุณ
กัดมา
เห็นคาปิบาร่านั่นไหม
ตลอด
เห็นตัวแค่นี้มันกัดผมเกือบตายเลยเนี่ยแล้วผมแข็งทื่อตรงนั้นอ่ะ บอกเลยว่าสุดโหดเลยแหละ พวกนี้มันสุดโหดก็น่าระวังไว้ เมื่อคุณมีชุดกันหนาวแล้วก็คุณได้หนาวตายแน่
ไม่ใช่หรอ
ผมเชื่อโมแต่เชื่อผมเถอะผมไม่ได้โม
คุณอย่าเลยเอาจริงเลยไหมโตตรงนั้นเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เชื่อไหม ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
ไม่ใช่ไม่โม้
นี่ อุ้ยฟักทอง ฟักทองแตงโมเทลหัวยิ้ว
อุ้ย บิดเหรอ
ปิดไรไม่มี จะปิดแตงโมแล้วก็ผมว่าอีกอย่าง
เป็นไรอ่ะนะ
ฟักแตงแตงโมเทลหัวยิ้วไง
ไม่ตายเลย
โอ้ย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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ช่างมันเถอะ
จะเต็มแล้วโอ้ย ใส่เข้าไป
งั้น
ใส่เข้าไปอีก นี่ 9